อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินานะคะ วันนี้เราไปดู Fischmarkt กันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในช่วง ต้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ตลาดเขาจะเป็นยังไงบ้าง ตลาดเขาจะมีของเยอะไหม ไปชมกันนะคะ ระหว่างทางที่จะไปเนี่ยก็ชมบรรยากาศรอบข้างที่ต้นไม้ยังไม่มีใบไม้กันอยู่นะคะ ไปกันค่ะ บรรยากาศข้างทางที่ยังคง ต้นไม้ยังคงแห้งแล้งกันอยู่ ต้นไม้เขียวก็มีนะ แต่จะเป็นต้นสนน่ะ แถบนี้ไม่มาชมนานมากแล้ว เดี๋ยวช่วงที่ว่ามีใบไม้เยอะเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ดูข้างทางกันนะทุกคน ช่วงนี้คือแห้งแล้งมาก เดี๋ยวเราต้องไปเทียบกับช่วงที่ว่ามีใบไม้เต็ม ตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าต้นไม้ตายหรือเปล่า แต่เขายังไม่ตายนะคะ เดี๋ยวรอชมช่วงที่เขามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวเมืองฮัมบูร์กแล้วค่ะ ฝนก็ตกปรอยๆลงมา จุดนี้ก็คือลันดงสบรูเคอร์นั่นเอง ขับรถกันไปเรื่อยๆ พร้อมชมบรรยากาศข้างทางกัน จุดนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่เลยค่ะ และแล้วก็ถึงตลาดปลาแล้วนะคะ ชมบรรยากาศตลาดปลาในวันที่ฝนตกหนัก ตอนที่จินาถ่ายคลิปนี้เป็นปลายปลายเดือนกุมภานั่นเอง ก็อย่างที่เห็นทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลมประเดประดังกันเข้ามา ตลาดปลาอยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ เดินถือร่มไปดูกันว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยเก็บร้านกันแล้ว เหลือก็แต่แผงเปล่าๆ เป็นส่วนใหญ่อย่างที่เห็นนี้เลย สรุปว่าวันนี้เราได้ผลไม้ไม่กี่อย่าง เพราะฝนตกหนัก ลมก็แรง ถนนก็เปียกเปียก เดินได้ไม่นาน เพราะเดินไปก็ไม่สนุกแล้วล่ะค่ะ แบบนี้ก็ต้องเดินทางกลับบ้านกันตามระเบียบ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ